ซูเราะห์อัฏฏอริก ซูเราะห์อัฏฏอริกเป็นบทบัญญัติมักกียะห์มีสิบเจ็ดอายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัฏฏอริก ซูเราะห์นี้เป็นซูเราะห์มักกียะห์ที่เยียวยาเรื่องบางเรื่องเกี่ยวกับอะกีดะห์อิสลามียะห์ แกนหลักของซูเราะห์กล่าวถึงเรื่องการศรัทธาการฟื้นคืนชีพและการชุมนุม ข้อพิสูจน์อันชัดแจ้งและหลักฐานอันแน่นอนได้ยืนยันถึงความสามารถของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่จะให้มีการฟื้นคืนชีพเพราะผู้ที่ทรงบังเกิดมนุษย์จากไม่มีอะไรเลยย่อมสามารถที่จะให้เขากลับฟื้นคืนชีพหลังจากตายไปแล้ว ซูเราะห์ได้เริ่มด้วยการสาบานด้วยท้องฟ้า ที่ประดับด้วยดวงดาวที่ประกายแสงที่ปรากฏให้เห็นในเวลากลางคืนเพื่อส่องแสงให้ความสะดวกแก่มนุษย์ในการเดินทางและเพื่อชี้นำทางท่ามกลางความมืดทั้งทางบกและทางน้ำแก่มนุษย์ โดยที่มนุษย์ทุกคนถูกมอบหมายให้มีผู้คุ้มกันกิจการของเขาได้รับการระวังรักษาโดยมาลาอิกะห์ผู้ทรงคุณธรรม ขอสาบานด้วยท้องฟ้าและดวงดาว ที่มาในเวลาค่ำคืน และอะไรเล่าจะทำให้เจ้ารู้ได้ว่าสิ่งที่มาในเวลาค่ำคืนนั้นคืออะไร คือดวงดาวที่ประกายแสงไม่มีชีวิตใดอยู่โดยลำพังเว้นแต่มีผู้เฝ้ารักษามัน แล้วซูเราะห์ได้นำหลักฐานและข้อพิสูจน์มายืนยันถึงเดชานุภาพของพระเจ้าแห่งสากลโลกที่จะให้มนุษย์กลับมามีชีวิตขึ้นอีกหลังจากสูญสิ้นชีวิตไปแล้ว ดังนั้นมนุษย์จงไตร่ตรองดูสิว่าเขาถูกบังเกิดมาจากอะไร เขาถูกบังเกิดมาจากน้ำที่พุ่งออกมา มันออกมาจากกระดูกสันหลังของชายและกระดูกหน้าอกของหญิงแท้จริงพระองค์ทรงสามารถอย่างแน่นอนที่จะให้กลับมาอีกคือฟื้นคืนชีพ ซูเราะห์ได้กล่าวถึงการเปิดเผยสิ่งเร้นลับและเปิดม่านให้ความจริงประจักษ์ในวันอาคิเราะห์โดยที่ไม่มีผู้ช่วยเหลือ และผู้คุ้มครองมนุษย์ วันที่สิ่งเร้นลับทั้งหลายจะถูกเปิดเผยดังนั้นเขาจะไม่มีพลังใดๆและไม่มีผู้ช่วยเหลือใดๆซูเราะห์จบลงด้วยการกล่าวถึงอัลกุรอานอัลอาซีมเป็นปาฏิหาริย์ของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเป็นพยานหลักฐานยืนยันแก่มนุษย์ทั้งปวง และได้ชี้แจงความจริงของอัลกุรอานนี้อีกทั้งได้สัญญาร้ายแก่พวกปฏิเสธศรัทธาที่กระทำความผิดถึงการลงโทษอันเจ็บปวดขอสาบานด้วยท้องฟ้าที่หลั่งน้ำฝนและแผ่นดินที่ปริออกให้เมล็ดพืชงอกเงยแท้จริงอัลกุรอานนั้นคือพระดำรัสที่จำแนกระหว่างความจริงกับความเท็จและอัลกุรอานนั้น มิใช่เรื่องไร้สาระ แท้จริงพวกเขากำลังวางแผนการกันอยู่ และข้าก็วางแผนอยู่ ดังนั้นเจ้ามูฮัมหมัดจงผ่อนปรนให้บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเถิด ข้าก็จะผ่อนปรนให้แก่พวกเขาระยะหนึ่ง
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب.
ขอสาบานด้วยชั้นฟ้าและดวงดาวที่มาในเวลาค่ำคืน และอะไรเล่าจะทำให้เจ้ารู้ได้ว่าสิ่งที่มาในเวลาค่ำคืนนั้นคืออะไร คือดวงดาวที่ประกายแสง
إن كل نفس لما عليها حافظ.
ไม่มีชีวิตใดอยู่โดยลำพังเว้นแต่มีผู้เฝ้ารักษามัน
فلينظر الإنسان مم خلق.
ดังนั้นมนุษย์จงไตร่ตรองดูสิว่าเขาถูกบังเกิดมาจากอะไร
خلق من ماء دافق.
เขาถูกบังเกิดจากน้ำที่พุ่งออกมา
يخرج من بين الصلب والترائب.
มันออกมาจากกระดูกสันหลังของชายและกระดูกหน้าอกของหญิง
إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر.
แท้จริงพระองค์ทรงสามารถอย่างแน่นอนที่จะให้เขากลับมาอีกคือฟื้นคืนชีพวันที่สิ่งเร้นลับทั้งหลายจะถูกเปิดเผยดังนั้นเขาจะไม่มีพลังใดๆและไม่มีผู้ช่วยเหลือใดๆ
والسماء ذات الرجع.
ขอสาบานด้วยชั้นฟ้าที่หลั่งน้ำฝน
والأرض ذات الصدع.
และแผ่นดินที่ปริออกให้เมล็ดพืชงอกเงย
إنه لقول فصل وما هو بالهزل.
แท้จริงอัลกุรอานนั้นคือพระดำรัสที่จำแนกระหว่างความจริงกับความเท็จและอัลกุรอานนั้นมิใช่เรื่องไร้สาระ
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا.
แท้จริงพวกเขากำลังวางแผนกันอยู่และข้าก็วางแผนการอยู่
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
ดังนั้นเจ้ามูฮัมหมัดจงผ่อนปรนให้บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเถิดข้าก็จะผ่อนปรนให้แก่พวกเขาระยะหนึ่ง